สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเจนเหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะเจนก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ เป็นสามคำพูดนะคะที่คุณต้องฝึกนะคะเพื่อนๆฝึกพูดกับเด็กๆนะคะ หากใครที่เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ หรือเป็นผู้ปกครองและต้องเลี้ยงลูกเองนะคะ เจนก็ใช้คำพูดสามประเภทนี้นะคะ พูดกับน้องตองเจบ่อยๆนะคะ แล้วการที่เราทำแบบนี้บ่อยๆเนี่ยค่ะ มันเป็นการสร้างพลังนะคะ ให้เกิดขึ้นกับเด็กนะคะ พลังใจนะคะ Mindset ดีๆจะเกิดขึ้นได้ ก็เมื่อเขามีความรู้สึกและอารมณ์ที่เป็นบวกนะคะ มีความรู้สึกและอารมณ์ที่มีความสุขนะคะ เพื่อนๆ จิตใต้สำนึกจะทำงานได้ดีตอนช่วงนั้นนะคะ สำหรับใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาในช่องของเรานะคะ สามารถกดติดตามเพิ่มได้นะคะ เพื่อนๆ เจนกับน้องตองเจนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นสื่อดีๆให้กับสังคมนะคะ เพื่อแชร์ประสบการณ์มุมมองความคิดนะคะ แล้วก็ทัศนคติของเด็กคนหนึ่งนะคะ ที่อยู่ในระดับประถมนะคะ หากใครชอบลักษณะเนื้อหาพัฒนานะคะ จากโลกภายในหรือ Mindset นะคะ สามารถกดติดตามในช่องของเราสองคนได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คำพูดประเภทแรกนะคะ เพื่อนๆก็คือ คำชมค่ะเพื่อนๆ คำชมนะคะ เจนเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่คุณผู้ปกครองทุกคน ชมลูกตัวเองบ่อยๆอยู่แล้วนะคะ แต่เราควรจะต้องชมให้ถูกต้องนะคะ ให้ชมไปที่ การกระทำของเขานะคะ ให้ชมไปที่ พฤติกรรมของเขาและความพยายามของเขานะคะ มันจะทำให้เขาเนี่ยเกิดความพยายาม เกิดความภูมิใจนะคะ วันนี้เขาอาจจะทำไม่ได้ แต่เราชมเขาบ่อยๆนะคะ ชูจุดประเด็นที่เขามีทักษะนะคะ ให้ความมั่นใจกับเขา ชมตรงนี้นะคะ เพื่อนๆ มันจะทำให้เขาเกิดความภูมิใจ นับถือตัวเอง และเห็นคุณค่าในตัวเอง และสิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะ มันจะก่อให้เกิดความมั่นใจนะคะ มันจะเป็นความมั่นใจที่เกิดขึ้นในตัวเขานะคะ เพื่อนๆ อย่าชมไปที่ผลลัพธ์นะคะ เพราะหากถ้าคุณชมไปที่ผลลัพธ์ วันหนึ่งหากถ้าเขาต้องออกไปเผชิญโลกภายนอกนะคะ แน่นอนค่ะ โลกภายนอกมีเด็กที่เก่งกว่านะคะ มีเด็กที่มีศักยภาพสูงกว่าเขา หากถ้าเราชมไปที่ผลลัพธ์ แล้ววันหนึ่งเขาทำมันไม่ได้ เขาก็จะเสียใจนะคะ เขาก็จะผิดหวัง และตรงนี้มันก็จะทำให้เขาขาดความมั่นใจในตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะชมให้ถูกวิธีก็ชมไปที่ ความตั้งใจของเขานะคะเพื่อนๆ ข้อสองค่ะ เป็นคำพูดประเภทขอบคุณนะคะเพื่อนๆ เราถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าเด็กๆนะคะ แต่เราสามารถพูดคำนี้ออกไปได้นะคะ คำนี้นะคะมันจะแสดงออกนะคะ ถึงความใกล้ชิดนะคะ ถึงการเคารพนับถือกัน ไม่ว่าเขาจะเป็นเด็กหรือเราจะเป็นผู้ใหญ่นะคะ แล้วส่วนหนึ่งสิ่งที่เด็กจะได้นะคะ ก็คือ เขาจะพยายามมากขึ้นนะคะ เขาจะภาคภูมิใจนะคะ ในสิ่งที่เขาทำและเราขอบคุณเขานะคะ และเขาก็จะเกิดความมั่นใจในตัวเองขึ้นมาด้วยนะคะคำพูดประเภทสุดท้ายค่ะเพื่อนๆคำบอกรักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำบอกรักภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนะคะ คุณผู้ปกครองควรจะบอกรักกับเด็กๆบ่อยๆนะคะ ทุกวันได้ยิ่งดีนะคะ ก่อนนอนนะคะ หรือแม้กระทั่งตื่นเช้านะคะ เราพูดได้ทุกวันนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้มันเป็นการสร้างพลังใจให้กับเด็กๆนะคะ แล้วก็ภาษากายด้วยค่ะ เมื่อคุณบอกรักเขาแล้วนะคะ คุณก็ต้องใช้ภาษากายด้วย ไม่ว่าจะเป็นการหอมแก้มกัน การกอดกันนะคะ ตรงนี้เราสามารถแสดงออกให้กับเด็กๆได้นะคะ ในทุกๆวันนะคะ มันเป็นการสร้างโลกภายในให้กับเด็กๆนะคะ เพื่อนๆ หากใครชอบเนื้อหาแบบนี้นะคะ สามารถกดติดตามในช่องของเราได้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ